โหวิ่ง4x100มาแต่ไกล <laughs> บอย ต้องได้แหละต้อง ได้แหละ
Leave me alone!
ทำลายประตูก่อนทุกคนทำลายประตูก่อน เปล่าหรอก ที่อ้างว่าทำลายประตูจริงๆไม่ได้จะทำลายประตูหรอกจะเก็บเค้กมันเก็บไม่ได้ <laughs> อาเฉย เอ้ยเชี่ยกองชกโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
A mouse is on site.
เอาสวย <laughs> บอย เฮ้บอย เฮ้บอยไปไหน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 
Some cheese.
ฮึบเออ เฮ้บอย
They pushed through a wedge of cheese.
ฮึบ ฮึบนี่ไงหนึ่งฮิต ฮึบนี่ไงสองฮิตเออของจริงว่ะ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  เออเออมาว่ะ แย่แล้วทุกคนไม่ดีละไม่ดีละ
A mouse has been rescued.
โอเค ระเบิดว่าพีชีพว้าย สวย สวยสวย เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ฮึบนี่ไง เฮ้บอยเฮ้บอย เฮ้บอย เบิร์ดรู้จักนี่เอาเบิร์ดเป็นจากให้เบิร์ดรู้จักวิชาเนี่ย วิชาที่ชื่อว่าระเบิดวาร์ปพีชีพพี่เดเอ้ยทำไมไปโดนทัฟฟี่วะ สวยเออได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกันโอ้โหเอาเรื่อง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  เอ้ยเอ้ย ชุบเอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอ้ยได้อยู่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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงเบิร์ดนี่ไง โอ้เบิร์ดแม่งง้างหมัดรอเลยอ่ะ เบิร์ดรู้เปล่าว่าถ้าโดนปลาเค็มอ่ะมันชกไม่ได้ว่าเอ้ยสวยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้บอยเฮ้บอย เฮ้บอยเฮ้บอย เฮ้บอย โอ้เบิร์ดว่ะเอาเรื่องว่ะ
Please forgive me, cat.
ฮึบ เอ้ยจอยนี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยจอยจอย
I'll teach you a lesson.
จอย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 โอเกมนี้โบบาจังวะ
Bye, have a great time.
ชึบ ชึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเอาสวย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  เฮ้ยเอา ไม่ได้เบิร์ดเอาได้เบิร์ดเฉยได้เบิร์ดเฉยเอาเบิร์ดว่าไงเบิร์ด ไอ้แม่งหนัวเกิน เอ้ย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  โอ้ เจอเหยื่อละ
Cheese.
ระเบิดว่าพีชีพ ตัว โอ้เฮ้ยมันลุกพร้อมกันเลยอ่ะ ไปไหนวะ ชอบว่ะชอบวิชานี้ชะมัด ชอบวิชา ชึบ ชึบชึบ โอเคโอเคเรียบร้อยจีจีครับจีจีครับ โอเค นานๆทีจะเจอนานๆทีจะเจอเบิร์ดกับพี่เอานะปล่อยดีกว่าปล่อย
The mice have picked up some cheese. They've pushed through four wedges of cheese. The mice have picked up some cheese.
อย่าพูดดังอย่าพูดดังเงียบเงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้เงียบไว้อย่าพูดดังอย่าพูดดัง เราต้องเชื่อในตัวเพื่อนทุกคนเราต้องเชื่อในตัวเพื่อนชิบหายละอันนี้กูแตกแล้วล่ะดูทรง ชิวสวยหนีไปเลยอันนี้สวย
Bye, have a great time.
เฮ้บอยเฮ้บอย เฮ้บอยโอ้ยสุดยอดว่ะเก่งจังวะเรา ทำไมอาร์ตไม่ตีพี่วะอ้าวสวย อะไรของไออาร์ตวะ มาละมันมาละมันมาละมันมาละ ฟุบ ฟุบ ฟุบ
Bye, have a great time.
สว ย bye bye อาร์ต bye bye เจอกัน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  ฟุบ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยไอช่วยด้วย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 จูไม่ได้ว่ะเรามีจูไม่ได้ว่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยเจอกันขวาเจอกันขวาเจอกันขวาเออสวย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  เออจะวัดเหรอพี่เหรอวัดเหรอวัดเหรอวัดเหรอฮะ ฮะวัดเหรอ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 ฮะฮะฮะเออสวย จริงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวยสวยสวย สวยสวยสวย โอ้โหดร้ายมากทีมงานเรา โอ้โห ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายปะวะ ใช่ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายเออจวยจวย เฮ้บอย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 เอ้ยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยนี่ไง นี่ไง สวยตอนแรกคิดว่าจะเป็น skin ตกปลาโอ้ทุกคนดูพูดไปท่องคาถาท่องคาถาของเรา ขอแค่ไม่แปลงร่างก็พอ เอ้ยเอาว้าวของจริงของจริง ของจริง มันมีคาถาหนึ่ง ขอแค่ทูซิโร่ไม่เป็นแมวก็พอ ก็ FallDy อะครับ FallDy อะครับ FallDy อะครับ ไออาร์ตเอ้ยอาร์ตมาให้พี่มาให้พี่ขอ ขอแค่ไม่แปลงร่างก็พอ โอเค ของจริงว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะ มุทอสินะเจ้าน่ะ เฮ้เฮ้บอยเฮ้บอยสวย เฮ้ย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 โอ้สวยโอ้โหลงไป pro player เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยสวยเฮ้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 ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอ้โห เฉียบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถึงเวลาของคาถาว่ะถึงเวลาของโอ้ยโอ้ย ลองรอลองล่วงหน้าลองล่วงหน้ายังไม่ชกนะแต่ลองละ ลองก่อนลองก่อนยังไม่ชกแต่ลองก่อนซ้อมซ้อมซ้อม
A mouse has been caught.
เออของจริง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  โอ้สุดยอดว่ะ FallDy โอ้โหยอดมนุษย์ว่ะโอ้โหยอดมนุษย์ FallDy เฮ้ยอาร์ตโอ้โหเชี่ยกลัว
Cat is on my tail.
โอเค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  อ่ะแต่ชิ้นเร็วแต่ชิ้นเร็ว เอ้ยอาร์ต พี่ไม่ได้ด่านะ มันเป็นไอเชี่ยคืออุทานกับอาร์ตคือชื่อพี่ไม่ได้ด่านะพี่ไม่ได้ด่า เฮ้ย เออเอาเด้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 เอ้ยสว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 ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย สวยพลังแห่งบูการ์ดยังไงล่ะทูซิโร่ very good very good very good อ่ะ ฉันจะพาเธอลอย พิชิวนี่ไง ล่องไปในอวกาศ โอ้ยชอบวะชอบวะเชิงติดใจวะ เชิงติดใจเชิงติดใจกันลอย อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวเฟรมดันชิดอยู่โอ้สบายสบายมาช่วยดันหน่อยขาวมาช่วยเฟรมดันชิดหน่อยโอ้โห เอาคอนเทนต์เลยเนี่ยคอนเทนต์เลยเนี่ยเฮ้ยเราจะปล่อยเพื่อนตายจริงเหรอ เฮ้ยขาวช่วยเฟรมดันชิดหน่อยเดี๋ยวใกล้จบละโอ้เร็วเฮ้ยโอ้โอ้สุดยอดสุดยอดเลยโอ้โหดันชิดเร็วมากเร็วเหลือเกิน ขอแค่ไม่แปลงร่างก็พอ เฮ้ยโอ้รอบนี้ไม่ได้คอนเทนต์ว่ะไม่ได้คอนเทนต์ว่ะไม่นับไม่นับไม่นับ ตัดเฉพาะโอ้ย เพื่อนก็โยนระเบิดให้เห็นนะ แมวอยู่ไหนวะเฮ้ยเนี่ยแมวอยู่นี่แมวนี่เอ้ยอ้อย สวยเกินชีวิตกู
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ